มาถึงกันแล้วครับสำหรับกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกที่ขาย mass ของทาง Toyota อย่าง Hilux TRAVO-e นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันได้เลย เริ่มกันที่ดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์หน้าตานะครับ จะเหมือนกันกับใน TRAVO รุ่นอื่นๆเลย แต่ว่าความเป็นรถกระบะไฟฟ้าเนี่ยเขาพยายามทำให้ทุกส่วนมันดู มินิมอลดูแบบเรียบแล้วก็ดูไม่ต้านลมแบบนี้นั่นเองครับ กระจังหน้าก็เห็นได้เลยว่ามันไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ก็จะ plain ๆเรียบๆแบบนี้ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบ texture ทางด้านในปุ๊บปุ๊บนี่นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะได้กล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็แบตโลโก้โตโยต้าอย่างนี้ ตัดกับสีดำ gloss แบบนี้ลากยาวมาจนถึงไฟทางด้านข้างที่เป็น daytime running light นะครับเขาจะสวิตช์กันกับไฟเลี้ยว แล้วก็เพื่อนๆจะได้โคมโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สีดำทางด้านในนี่แล้วตรงนี้ทำมามีชุดตรงชุดแต่งครับผม ตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็นเรดาร์หรือว่าเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับในการที่ทำงานควบคู่กันกับพวกระบบความปลอดภัยของ Toyota Safety Sense ต่างๆนานานะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีเซ็นเซอร์ ตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกัน ที่เขาจะทำงานกับตัวกล้อง ADAS ด้านบนครับ มีระบบช่วยขับขี่ มีระบบช่วย เหลือในการขับขี่ในช่องจราจรอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาให้นะครับ ป้องกันการชนแจ้งเตือนต่างๆนานามีให้ครบจบเลย ต้องบอกว่าคันนี้ground clearance อยู่ที่ 215มิลลิเมตรนะครับ ถ้าวัดจากจุดต่ำสุดของหูแหนบนะครับ จะอยู่ที่ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็คันนี้เขาเคลมไว้ว่าสามารถลุยน้ำได้สูงสุดคือประมาณสัก 70 เซนนะครับ ถือว่าเยอะอยู่เนาะ แล้วก็เห็นได้ว่าเขาพยายาม protect ส่วนต่างๆครับ เนี่ยขอไปคือเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับทางด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง เพราะว่าทางโตโยต้าเนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยครับ ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเกิดการชน หรือว่าเกิดการกระแทกส่วนต่างๆนานาเนี่ยเขาคำนึงถึงคนภายในรถ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับไม่ให้มันเกิดความเสียหาย อันนี้คือใส่ใจมากๆ เป็นมาตรฐานทาง Toyota Japan เลยก็ว่าได้ ด้านล่างนี้ก็จะมีชุดไฟตัดหมอกแสงสีขาวเป็น LED นะครับ ส่วนต่างๆ เขาพยายามทำมาเป็นชิ้นงาน LED เกือบทั้งหมดเลย ดีไซน์ลายล้อนะครับก็จะดูแตกต่างกันกับในรุ่น Hilux TRAVO รุ่นอื่นนะครับ ตัวนี้อาจจะดีไซน์ฉีกแล้วก็จะดูแบบทึบๆ แบบนี้เกี่ยวกันกับเรื่อง Aerodynamic จะเป็นสีดำเทานะครับ ตัดกับสีโครเมียมเนาะ ยางอ่ะได้ Bridgestone Dueler นะครับ AT ขนาด 265/65 R17 นะครับ ทางล้อหน้าล้อหลังเนี่ย sizing เดียวกันเลย ช่องชาร์จแบตจะอยู่ทางด้านซ้ายหน้านะครับ ผมเรากดปุ๊บ มันอาจจะยังไม่ออกทีเดียวนะครับ เราต้องใช้วิธีงัดแบบนี้ เพราะว่ามันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรารับ AC DC ครับ ที่ AC สูงสุดคือ 10 กิโลวัตต์นะครับ DC สูงสุดคือ 125 กิโลวัตต์ กับแบตเตอรี่ NMC ขนาด 59.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ที่เขาเคลมไว้ตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยคือ 350 กิโลเมตรนั่นเองครับ จากการที่เขาที่ผมบอกไปอะว่าทำไมถึงวิ่งได้น้อยขนาดนี้ เพราะว่าเขาคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนั่นเองครับ การออกแบบมันก็เลยอาจจะนิดนึงนะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง protect ส่วนต่างๆเราก้มลงไปให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูตัวชิ้นงานเนี่ยเห็นปะ หนามากๆเลยนะครับ แล้วก็ระยะห่างส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุดยึดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาพยายามทำให้มันมีระยะ gap ไม่โดนชนสะเทือนถึงกับแบตเตอรี่เนี่ยห่างสักประมาณ 5 เซนนะครับ ตามมาตรฐานของโตโยต้าญี่ปุ่นนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับ มีลวดลายจะเป็นชิ้นงานพลาสติก แต่ว่าเสียดายน่าจะบุยางมาสักนิดนึงเนาะกระจกมองข้างสีดำ gloss แบบนี้เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวให้กล้อง 360 องศา แล้วก็ blind spot มีให้ตามปกติเลย สีของตัวรถเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 สีนะครับผมก็คือเป็นสีขาวมุกแบบนี้ แล้วก็สีดำ ash ตัวนั้นนะครับ สวยมากๆเลย มือจับประตูทำมาเป็นสีดำ gloss นะครับ มี Comfort Key ให้ก็กดล็อกปลดล็อกนะครับ ทั้ง 2 บานหน้าเลยนะฮะ เราจะถอยมาให้ดูด้านข้างเต็มๆว่าจะหล่อขนาดไหน นี่จะค่อนข้างเรียบแล้วก็clean ๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ระบบช่วงล่างเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันกับในรถยนต์ที่เคยออกมาต่างๆนานานะครับ เพราะว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยยังเป็นแหนบซ้อนอยู่ทางด้านหลังนั่นเองครับ อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเป็นอย่างไรเนาะ ส่วนการขับเคลื่อนครับคันนี้จะเต็มแน่นอน พละกำลังสูงสุดเนี่ย 196 แรงม้าครับ แรงบิดเขาจะแยกกันหน้าหลังนะ เพราะว่ามีชุดมอเตอร์ควบคุมทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเองครับ ด้านหน้าเนี่ยจะสูงสุดคือ 205 นิวตันเมตรครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย 265 นิวตันเมตรนะครับ เป็นสติกเกอร์เขียนว่า TRAVO-e นะ แล้วก็มีบันไดด้านข้างครับ เผื่อเราจะไป service ทางด้านหลังนั่นเองครับ มีที่บังโคลนนู่นนี่ แล้วก็ไฟชุดทางด้านหลังเนี่ยจะเป็น LED แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าไอ้ไฟเลี้ยวเนี่ยก็ยังคงให้หลอดไส้มาอยู่เนาะ ที่เหยียบเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ครบจบนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นตัวปั๊มนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นไอคอนเป็นแบบ แบชที่เขียนว่าโตโยต้าสีดำนะครับ ก็ไปซื้อเพิ่มเติมได้ ซึ่งผมบอกอย่างนี้ว่าโตโยต้าเขาฉลาดครับ เขาพยายามทำส่วนต่างๆเนี่ยให้สามารถใช้ part กันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ part แต่ง GR หล่อๆ ติดนู่นติดนี่เนี่ยก็ทำได้ แต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้ว่าระบบช่วงล่างครับ เขาอาจจะเซตจุดยึดต่างๆ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องลองดูแต่ว่าพวกล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือล้อแม็กนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะ ตรงนี้มีที่ล็อกให้นะครับ มีปั๊ม Hilux เบรกดวงที่ 3 เนี่ยไอคอน TRAVO คือถ้าอยากให้มันแบบครบจบนะครับ ผมว่าน่าจะต้องซื้อเพิ่มเนาะ แล้วก็มีเขียนว่า BV ทางด้านหลังตรงนี้นั่นเองครับ แล้วก็กล้องทางด้านหลังเพื่อเขาอยากจะใช้เกี่ยวกับพวกลากจูงหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เราจะให้ดูว่านี่โอ้ย ตัวนี้ไม่มีที่ผ่อนแรงเลย ข้างหลังคือหนักเลยนะ <laughs> ผมนึกว่าจะเหมือนในรุ่นอื่นๆนะครับ ฝาท้ายหนักมาก อาจจะต้อง add-on เพิ่มซื้อตัวผ่อนแรงแบบ2,400 หรือว่ามีโช้คผ่อนแรงช่วย soft อะไรเงี้ยสัก 4,000 กว่านะครับ แล้วก็หลังกระบะจะ clean แบบนี้เลย ไม่ได้มีแบบ ไม่มีแม็ก liner ไม่มีอะไรนะครับ เราพามาดูทางด้านใต้ของ TRAVO-e นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าชุดออกแบบต่างๆ นานาเนี่ยเขาพยายามไม่เหมือนกันกับ ในท้องตลาดบ้านเราที่เคยมีอย่างลีดาร่านะครับเพราะว่าทางด้านหลังเนี่ยเขาเซตมาเป็นแหนบซ้อนแบบนี้เนาะแล้วก็มีแบบพวกชุดคานครับชุดตัวมอเตอร์หน้าหลังนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยเขาพยายาม protect ทั้งหมดเลยนะครับไม่ให้มันมาโดนกับตัวชุดแบตเตอรี่นั่นเองครับมันถึงได้การออกแบบเนี่ยมันเลยอาจจะแบตเตอรี่ได้ความจุน้อยนะครับอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยคำนึงถึงสิ่งต่างๆว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยทั้งหมดแบบนี้นั่นเองครับเนี่ยให้ดูอ่ะเราดูจากด้านเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า ตัวการกระแทกทางด้านข้างก็คือหนามากครับแล้วก็มีแผ่นเหล็กทางด้านล่างอีกเขาพยายามทำจุดศูนย์ถ่วงนะครับผมให้มัน balance ระหว่างล้อซ้ายและล้อขวาเพื่อเป็นการว่า มันจะได้ความเสถียรในการขับขี่ต่างๆนานาคือถ้าเพื่อนๆสังเกตจากที่ผมขับใน Toyota Revo ที่เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับอันนั้นผมชมมากๆเลยว่ามันขับดีมากๆพอมาตัวนี้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะคงความขับ smooth ในจังหวะที่เราเข้าโค้งได้ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาพยายามยึดแน่นกับตัวเฟรมของรถยนต์นั่นเองครับเนี่ยเป็นมาตรฐานของ Toyota แบบนี้เนาะแล้วก็มียางอะไหล่ให้ทางด้านหลังผู้นั่งตอนหลังครับ นี่ ตรงนี้เป็นพลาสติกหมดเลยนะไฟ ambient light ไม่มีนะครับมีเฉพาะตรงนี้ที่เป็นหนังเนาะแล้วก็กระจกออโต้นะครับที่ใส่ของนู่นนี่เบาะเนี่ยก็จะ plain ๆแบบนี้เลยภายในมีสีเดียวนะก็คือสีเทาแบบนี้นั่นเองครับมี ISOFIX ให้ที่วางแก้วน้ำนะครับมือพักนู่นนี่ช่อง USB Type C แล้วที่ hook วางของมีให้ตามปกติแบบนี้เลยนะข้างบนครับมีที่แขวนของไฟเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็มือจับมีให้ตามปกติที่แขวนโหนก่อนขึ้นรถมีให้ผู้นั่งตอนหน้า นี่ก็จะเนี่ยหุ้มหนังมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจกออโต้ตรงนี้จะเป็นชิ้นงานพลาสติกนะครับที่วางขวดน้ำแล้วก็แผ่นแบตนู่นนี่แต่ว่าเบาะเนี่ยจะเป็นการปรับแบบ manual ทั้งหมดนะครับผิวสัมผัสก็คือ Catex นั่นเองครับนี่แบบนี้นะมี ความนุ่มละมุนประมาณหนึ่งนะครับตรงนี้จะสักๆเนาะแล้วก็ช่องตรงนี้ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ตามปกติเลย ที่วางของครับใส่ของแล้วก็ตรงนี้จะเป็น soft box แบบนี้แต่ว่าไม่มีไฟให้นะตรงนี้ก็หุ้มหนังมาหมดนะครับเหมือนในรุ่นท็อปของทาง Hilux TRAVO นั่นเองครับมือเปิดประตูที่ล็อกกระจกนะครับแล้วก็เปิดกระจกอัตโนมัติทั้ง4บานนะผมลองแล้วนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแล้วเปิดลงสุดแบบนี้เลยนะครับปึ๊บเห็นนะ ขึ้นลงแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มล็อกกระจกปุ่มปรับกระจกพับกระจกนะครับตรงนี้จะหุ้มหนังมาตรงนี้จะเป็นชิ้นงานพลาสติกแล้วที่วางแก้วน้ำนะครับปรับไฟฟ้าได้หลากหลายทิศทางแน่นอน 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้จะเป็นที่ปรับขึ้นลงของที่ support ต้นขานะครับแล้วก็ 7 8 มี lumbar support ให้แบบนี้เลยโหได้เยอะนะครับปุ่มปิดการแจ้งเตือนครับปุ่มจ่ายไฟนะครับปุ่มกล้องมองรอบคัน แล้วก็ตัวที่เป็นไฟหน้านั่นเองครับจะรีโมทของเขานะครับก็จะเรียบๆเหมือนกับในรุ่นอื่นเลยก็ว่าได้ ต้องขอบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้หน้าจอที่เป็นขนาด 12.3 นิ้วไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมี interface ที่เราสามารถกด Drive Mode จากตรงนี้นะ นี่เห็นไหมกดปรับปุ๊บ แล้วก็หมุนนะครับ มันจะมี Sport Normal แล้วก็ Eco นั่นเองครับ interface สวยงามหน้าจอใหญ่แล้วก็คมชัดแบบนี้เลยนะครับ มีบอกตัวแบตเตอรี่ครับ ระยะทางนู่นนี่นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นเหมือนแบบยังคงให้กลิ่นอายความเป็นเหมือนรถสันดาปอยู่นะครับ รอบเครื่องยนต์นู่นนี่การตั้งค่าพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นในยุคโตโยต้ายุคใหม่นะครับที่ดีไซน์ปรับได้เข้าออกขึ้นลงเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วก็ดีไซน์มันจะเรียบเหมือนกันกับใน TRAVO รุ่นอื่นนะครับ มีระบบช่วยขับขี่ต่างๆนานานะครับ มี Lane Assist ให้ด้วย Adaptive เนี่ยสามารถใช้ถึงจุดหยุดนิ่งได้เลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ครบจบเลย จอกลางขนาด 12.3 นิ้วนะครับ ที่รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless นะครับ แล้วก็เป็นจอ interface ยุคใหม่ของทาง Toyota นั่นเองครับ มีกรอง PM 2.5 ครับ มีแจ้งเตือนการเดินทางนะครับ มีปุ่มเปิด power ของตัวจอนะฮะ ปุ่ม Home ปุ่มปรับ Volume จากตรงนี้ได้เลยนะฮะ แต่ว่า มันอาจจะยัง clean ๆไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ผมลองปรับนู่นนี่แล้วนะ มันก็แบบเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นดีเนาะ ตรงนี้หุ้มหนังมาทั้งหมด ผมว่าหลายๆคนชอบเพราะว่ามัน simple อ่ะ แล้วเราสามารถกดแล้วก็อย่างนี้ได้เลย แล้วก็กด off แบบนี้ได้เลยนะครับ มันรวดเร็วเนาะ USB Type C 2 สล็อตนะครับ มีเชื่อมต่อนู่นนี่ แล้วก็มี select mode ครับ ที่ตรงนี้กดลงไม่ได้นะ เราต้องกดจากตรงนี้ แต่ว่า มันยังไม่พร้อมสำหรับการขับขี่อ่ะ มันก็เลย กดได้แฮะ <laughs> แล้วเราก็ใช้วิธีหมุนเอานะฮะ นี่เห็นไหมหมุนมี Dirt มี Sand มี Mud มี Mogul นะครับ แล้วก็มีล็อก นี่เห็นปะ มีด้วยกัน 6 โหมดเลยนะครับ interface คือสวยมาก แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี Hill Descent Control มี Traction นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ wireless มีมาให้ตามปกติ หัวเกียร์เนี่ยจะเหมือนกับใน โตโยต้าที่เป็นรถยนต์รุ่นใหม่หรือที่เราเห็นอันดับแรกเลยก็คือ Lexus นั่นเองครับ นี่หัวเกียร์จะเล็กๆแบบนี้ มีเกียร์ R N D แล้วก็ B ที่เป็นการหน่วงเร็วเนาะ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มีให้ตามปกตินะครับ ที่วางของเล็กๆน้อยๆเศษตังนะครับ แล้วตรงนี้ก็ถอดได้ ยกออกมาแบบนี้ได้เพื่อเพิ่ม space ในการเก็บของที่วางแขนไซส์ใหญ่บุหนังมานุ่มๆนะครับ แล้วก็ช่องวางข้างด้านในมี powerlet แล้วก็มีที่เสียบปลั๊กแบบนี้ให้นะครับ แต่ว่าเป็น2ขาเนาะ ลองกดปุ่มกล้องมองรอบคันดูนะฮะ นี่ มันโดนลดทอนไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ จากเต็มจอเนาะ แล้วก็จะมีบอก มุมต่างๆนะครับ แต่ว่า ทำไมมันถึง มันถึงไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ตรงนี้มันจะดูแบบซีดๆนะครับ แอบเสียดายนะ น่าจะ ทำมาชัดเจนกว่านี้นะครับ พามาดูทางด้านใต้ของฝากระโปรงหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ระบบการหล่อเย็นเนี่ยก็ใช้วิธีตรงนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไอตัวกระบอกสีส้มตรงนี้ไหม เขาจะทำหน้าที่น้ำยาของทางโตโยต้านะ ยิงเข้าไปยังชุดในการจ่ายความร้อนเย็นครับ ตรงนี้จะเป็นตัวจ่ายร้อนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จ่ายเย็น แล้วก็แยกกันระหว่าง 2 ตัวนี้เนี่ยเข้าไปยังแบตเตอรี่นั่นเองครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะชอบอุณหภูมิสักประมาณ 28-32 นะครับ ส่วน และเขาไม่อยากให้มันเย็นต่ำกว่า 22 องศาอะไรอย่างนี้ ตรงน้ำยาสีชมพูนะครับผมเกี่ยวกับระบบหล่อเย็นในรถนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบแอร์ครับ รวมถึงตัวชุดมอเตอร์เนี่ยจะใช้ตัวนี้ในการทำความเย็นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะใช้ สักประมาณ 200,000 โลนะครับ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนน้ำยา แบตเตอรี่ 12 โวลต์จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเติมน้ำยาที่ปัดน้ำฝนเนาะ